มาแล้วจ้าพี่น้อง มากินตำบักแตงกับข้อย บักแตงซื้อนะคะ แต่ว่านอกนั้นเป็นวัตถุดิบจากร้านจากปลูกเองหมดนะคะ มะเขือเทศ พริก มะนาว ใส่หมักแป้มหน่วยหนึ่งจะได้สมๆนะคะ สัวคนไข้คนป่วยของข่อยสินอน สัวข่อยสิมีเวลาเป็นของเจ้าของนะคะ กินแต่ตำบักแตงนะคะ เพราะว่าบ่ได้นึ่งข้าวหุงข้าวก็เลยบ่อยากกินกับข้าวเจ้า ไข่ต้มสองฟองนะคะ ต้มไปแก๊สก็บาดหมดนะคะแล้วไข่มันก็เลยบ่ไข่สุกปานใดเป็นยางมักตอยอยู่ข้างในนี่ มาเด้อจ้ามากินตำบักแตงนำกันตำบักแตงไข่ต้มจ้าเดี๋ยวลองเปิดไข่เบิ่งดู พุ่งอู้น่ากินมาก ไข่เป็นยางมักตูมอีหลีค่ะ โอเคมากินนำกันนะจ้า